สวัสดีครับ วันนี้จะพามาสร้างใบเบิกจ่ายด้วยตนเองนะครับ ในเว็บของ Krung Thai Health Platform นะครับ ที่เราใช้เคลมในหัวข้อต่างๆ เช่น วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ หรือ HPV แล้วก็จะเป็นพวกไวรัสตับอักเสบ BC นะครับ ก็ทำการเข้า Google แล้วก็ search KTB Health Platform นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกไปที่ตัวแรกนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบมานะครับ ก็จะได้หน้าประมาณนี้ แล้วหลังจากที่เราทำการใช้บริการหรือยืนยันตัวตนต่างๆ เรียบร้อยแล้ว เราจะมาสร้างใบเบิกจ่ายนะครับ กันที่ตรงนี้เลย ในหัวข้อการเบิกจ่ายนะครับ แล้วก็กดมาที่สร้างใบเบิกจ่าย และหลังจากนั้นเราก็เลือกวันที่นะครับ เดี๋ยวส่วนตัวจะเลือกเป็นวันที่ 13 เนื่องจากมีการให้บริการไวรัสตับอักเสบ BC นะครับ แล้วก็มันจะมีข้อมูลรายละเอียดขึ้นมาให้นะครับว่าอะไรบ้าง ว่าตรวจอะไรมีออเทนมีอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ติ๊กตรงนี้เลย คลิกเพื่อเลือกทั้งหมดนะครับทำไมไม่มา เลือกทั้งหมดหลังจากนั้นก็ไปที่มุมขวาล่างนะครับ สร้างใบเบิกจ่าย แล้วก็กดยืนยัน แค่นี้นะครับ สร้างใบเบิกจ่ายสำเร็จ ก็ตกลง แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเช็คนะครับ ตรวจสอบสถานะเบิกจ่าย ว่าที่เราส่งไปก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ได้ยอดเงินประมาณที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราส่งไปนะครับ ก็จะเป็น 192 เคส ได้เงินจำนวนเงิน 9,600 บาทนะครับ แต่ว่าจะผ่านทั้งหมดไหม เดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอให้ทางเว็บเขาอนุมัติก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หากอนุมัติแล้วเราก็สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ในหน้านี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะพามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการสร้างใบเบิกจ่ายด้วยตัวเองนะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นการสร้างใบเบิกจ่ายอัตโนมัติยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ